せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
ท่านและข้าวาสนาผูกพัน บทที่ยี่สิบห้า พอไม่มีคนพูดมากอย่างจางเข่อซิง หญิงสาวก็รู้สึกว่าตนว่างงานอย่างยิ่ง นอกจากตรวจบัญชีเล็กน้อยแล้ว สามีก็ไม่ยอมให้นางทำอะไรอีก จากคนที่เคยอยู่เพื่อปกป้องสามี พอถูกสามีปกป้องแบบนี้ ก็ออกจะทำตัวไม่ถูกนิดหน่อย เพราะมัวแต่เหม่อลอย คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย จึงไม่ทันสังเกตว่ามีใครกำลังเดินมาทางนี้ลี่เหยาเพิ่งออกจากตำหนักลู่จื้อ หลังไปพบตงฟางหลี่เฉิน ขณะเดินผ่านเส้นทางสวน ตอนแรกหญิงสาวก็ไม่ได้สนใจนัก แต่เมื่อเหลือบเห็นว่าใครยืนอยู่บนสะพานหยก ก็เปลี่ยนทิศทางมุ่งตรงไปยังลำธารกลางสวนทันที นางเคยอยากพบอีกฝ่ายหลายครั้ง ติดที่คนสนิทของประมุขขัดขวางอยู่ตลอด จึงไม่มีโอกาสเสียที ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง นายหญิงเจ้าคะ เป็นอาจิงที่สังเกตเห็นคนแรก เด็กสาวกระซิบเรียกนายหญิง ที่ยังคงยืนเหม่อโปรยอาหารปลา ไปเสวี่ยเหมยกระพริบตามองถ้วยอาหารปลาที่หมดไปนานแล้วอย่างแปลกใจ ก่อนจะหันไปตามเสียงเรียกของสาวใช้คนสนิท เมื่อเห็นว่าใครกำลังเดินมาทางนี้ จึงส่งถ้วยเปล่าให้สาวใช้ หยิบผ้ามาเช็ดมือ พลางส่งสายตาให้สาวใช้ด้านหลังเงียบๆ บังเอิญจริง ในที่สุดข้าก็ได้พบนายหญิงเสียที คิดว่าจะซ่อนตัวอยู่ในตำหนักไปตลอดเสียแล้ว ท่านหญิงหลี่เหยาเอ่ยทักอีกฝ่ายก่อน ใบหน้างดงามคลี่ยิ้มบางเบา นายหญิงแห่งหุบเขาโลหิตหันมายืนประจันหน้ากับอีกฝ่าย ริมฝีปากบางผุดยิ้มน้อยๆ ไม่คิดว่าท่านหญิงจะพยายามเพื่อพบข้าขนาดนี้ หากอยากพบข้า ใหญ่ไม่มาที่ตำหนักเล่า เจ้าย่อมรู้ว่าข้าพักอยู่ตำหนักใด เอ๊ะ หรือแกล้งไม่รับรู้นะ นางตบท้ายประโยคด้วยท่าทางไร้เดียงสา หลี่เหยากำหมัดแน่น เมื่อเจอวาจายียวนของอีกฝ่าย จะอวดว่าอยู่ตำหนักเดียวกับประมุข ทั้งๆที่นายหญิงทุกรุ่นล้วนมีตำหนักส่วนตัวเช่นนั้นสินะ ท่านหญิงผู้อ่อนหวาน พยายามควบคุมอารมณ์ มองอีกฝ่ายด้วยแววตาแฝงการดูถูก เอ่ยถ้อยคำอ่อนหวานดุจน้ำผึ้งผสมยาพิษออกไป ดูนายหญิงมีเวลาว่างมาก ในขณะที่ท่านประมุขและผู้อื่นล้วนทำงานกันจนหัวหมุน ขนาดตัวข้าเป็นเพียงหญิงสาวผู้หนึ่ง ยังต้องช่วยงานท่านลุงจนแทบไม่มีเวลา เห็นแบบนี้แล้วอิจฉายิ่ง ฟังประโยคนี้ผู้ใดก็ย่อมมองออกว่าอีกฝ่ายกำลังแดกดันที่ตนเป็นถึงนายหญิง แต่ไม่อาจช่วยงานอันใดของหุบเขา ไปเสี่ยเหมยเพียงยิ้ม แต่ดวงตาวาววับ เห็นอีกฝ่ายไม่โต้ตอบ หลี่เหยาพลันยิ้มหวานขึ้นเล็กน้อย นายหญิงรู้หรือไม่ว่าผู้คนพูดถึงเจ้าอย่างไร ไปเสี่ยเหมยคลี่พัดผ้าไหมในมือเล่น เอ่ยด้วยน้ำเสียงไม่ใส่ใจ อย่างไรเล่า หลี่เหยาเดินเข้าไปใกล้มากขึ้น เอ่ยด้วยท่าทางไม่ต้องการให้ผู้อื่นได้ยิน แต่เสียงกลับดังฟังชัด พวกเขาพูดว่า นายหญิงแห่งหุบเขาโลหิตช่างไร้ความสามารถ พลังก็ไม่มี แม้แต่สาวใช้ระดับล่างก็ไม่อาจเอาชนะได้ นอกจากคลอดทายาทได้ ประโยชน์อื่นล้วนไม่มีสักอย่าง ไม่คู่ควรกับตำแหน่งสูงส่งเช่นนี้สักนิด ดวงตากลมเชิดหรี่ลงเล็กน้อย อ้อ แล้วต้องเป็นแบบไหนล่ะ ถึงจะคู่ควร นายหญิงแห่งหุบเขาโลหิตทุกรุ่น ล้วนต้องมีความสามารถ พลังปราณล้ำเลิศ ฝีมือต้องไม่ธรรมดา ความรู้ความสามารถรอบด้าน ดูสิ แค่ข้อแรกเจ้าก็ไม่ผ่านแล้ว หลี่เหยาไร่คุณสมบัติจบ ก็แซงถอนหายใจออกมา ไปเสี่ยเหมยแม้จะรู้สึกหงุดหงิด แต่ยังคงรักษาท่าทีสงบ มือเรียวกำด้ามพัดแน่น มองหลี่เหยาที่มีแววตาสาแก่ใจ นายหญิงแห่งหุบเขาโลหิตสูดหายใจเข้าลึก เชิดคางขึ้นเล็กน้อย พลางเหลือบตาขึ้น แต่สุดท้ายก็ไม่เห็นมีใครคัดค้านการแต่งตั้งข้าเป็นนายหญิงสักคนนี่นา ว่าอย่างไรนะ หลี่เหยามองท่าทางถือดีของอีกฝ่าย ดวงตาดอกท้อที่รื่นรมก่อนหน้าพลันเบิกกว้าง ไปเสี่ยเหมยแซงถอนหายใจบ้าง เคาะด้ามพัดลงกับฝ่ามืออีกข้างเป็นจังหวะ สงสัยท่านหญิงต้องไปตรวจหูดีๆ ว่ามีอะไรอุดอยู่หรือไม่ ข้าจะใจดีพูดอีกรอบก็ได้ หากข้าไม่เหมาะ แล้วพวกเจ้าทำอะไรได้เล่า เจ้า พวกเจ้าบอกว่าข้าไม่เหมาะ แต่พอประมุขเลือกข้า ก็ไม่เห็นมีใครกล้าสอดปากค้านสักคน ได้แต่แอบนินทาลับหลังราวกับคนขี้ขลาด นายหญิงแห่งหุบเขาโลหิต มองอีกฝ่ายด้วยสายตาเย็นชา หลี่เหยาถูกคำพูดนางโจมตี จนไม่อาจเถียงกลับ ได้แต่อ้าปากผงาบอยู่แบบนั้น เห็นท่าทางไปต่อไม่ถูกของอีกฝ่าย ไปเสี่ยเหมยก็ยิ้มเหยาะ เอ่ยด้วยแววตาเหยียดหยาม เจ้าบอกว่านายหญิงทุกรุ่นล้วนเก่งกาจ แล้วอย่างไร สุดท้ายความเก่งกาจนั้น ช่วยรั้งใจสามีอยู่ที่ตนผู้เดียวได้หรือไม่ หรือนอกจากเก่งกาจแล้วต้องใจกว้างแบ่งปันสามีให้ผู้อื่นด้วย ชายมากอำนาจล้วนมีภรรยามากตาม เป็นเรื่องปกติในยุคสมัยนี้ ประมุขหุบเขาทุกรุ่นล้วนมีภรรยาไม่น้อยกว่าสองคน แม้แต่บิดาของตงฟางหงจิ้นยังมีภรรยาถึงสามคน มีเพียงสามีนางที่กล่าวสาบานในพิธีว่าจะมีแค่นางผู้เดียว จึงสร้างความแปลกใจให้คนอื่นอย่างมาก ไปเสียไหม หลี่เหยาเรียกชื่ออีกฝ่ายเสียงห้วน ใบหน้าบิดเบี้ยวไม่น่ามอง ท่านหญิง โปรดสำรวมกิริยาด้วยเจ้าค่ะ สาวใช้ผู้หนึ่งที่ยืนด้านหลังไปเสียเหมยเอ่ยปราม เมื่อเห็นว่าท่านหญิงผู้สำรวมเริ่มไม่รักษากิริยา หลี่เหยาตวัดสายตามองอีกฝ่ายพลางตะคอก เป็นบ่าวอย่ามาสอนเรื่องเจ้านาย อย่ามาออกคำสั่งกับคนของข้า ไปเสียเหมยเอ่ยด้วยน้ำเสียงเข้มขึ้น หลี่เหยาถูกอีกฝ่ายตะคอกกลับ ก็โมโหจนอยากพุ่งตัวเข้าไป แต่คนสนิทรั้งไว้ เพราะไม่อยากให้เกิดเรื่องใหญ่บานปลาย ท่านหญิงหลี่เหยาจึงสะบัดตัวออก ดวงตาดอกท้อวาวโรด คงเพราะเริ่มโมโห เจ้าก้อนแป้งจึงถีบท้องมารดา ดิ้นราวกับอยากออกมาช่วยต่อยตีกับคนอื่น มือบางพลันลูบหน้าท้องอย่างพยายามควบคุมอารมณ์ นางจะไม่ทำตัวร้ายกาจตอนนี้ เดี๋ยวลูกจะเอาเป็นเยี่ยงอย่าง หลังจากสงบสติอารมณ์ได้แล้ว ไปเสี่ยเหมยก็มองหญิงสาวที่ไม่มีท่าทีอ่อนหวานเช่นปกติอีกต่อไป ริมฝีปากยกยิ้มไปไม่ถึงดวงตา เอ่ยประโยคเคลือบใบมีดเชือดเฉือนออกมา เจ้าบอกว่าข้าไร้พลัง อ่อนแอ แต่ข้าจะบอกอะไรสักอย่าง ยายข้าต้องมีพลังแข็งแกร่ง ในเมื่อข้ามีสามีผู้เก่งกาจคอยปกป้องอยู่แล้ว ในเมื่อมาหาเรื่องนางก่อน เหตุใดต้องไว้หน้า ขอทิ้งท้ายเสียหน่อยเถอะ ถ้อยคำถือดีนั้นแฝงไปด้วยความโอ้อวด ราวกับต้องการให้อีกฝ่ายอิจฉาจนกระอักเลือด หญิงสาวมองใบหน้าบิดเบี้ยวของท่านหญิงผู้งดงาม ผุดถ้อยคำร้ายกาจครั้งแล้วครั้งเล่า ไหนไหนแล้ว ข้าจะบอกให้เอาบุญนะ ผู้ชายส่วนใหญ่น่ะ มีนิสัยชอบปกป้อง บางทีการที่เราทำตัวอ่อนแอให้เขาดูแล มันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง อ่อนแอในเรื่องที่ควรอ่อนแอ เข้มแข็งในเรื่องที่ควรเข้มแข็ง หากประมุขของพวกเจ้าชอบหญิงสาวเก่งกาจ คงไม่เลือกข้าหรอก จริงหรือไม่ เจ้ารู้จักเขามาก่อนข้าตั้งนาน เขายังไม่แลเจ้าเลยนี่ ดวงตากลมเชิดแฝงแววเหนือกว่า ผู้หญิงที่เก่งมากเกินไปทุกเรื่อง บางทีก็น่าเบื่อ ผู้ชายเขาไม่ได้ต้องการหรอกนะ พูดจบไปเสวี่ยเหมยก็มองอีกฝ่าย ราวกับจะสื่อความหมาย เจ้า หลี่เหยาโกรธจนพูดอะไรไม่ออกไปชั่วขณะ เมื่อระบายอารมณ์ใส่จนพอใจ ไปเสวี่ยเหมยจึงเดินสวนกับนางลงจากสะพาน ตั้งใจจะกลับเข้าตำหนักเสียที ลับฝีปากกับคนแค่นี้ก็รู้สึกเหนื่อยแล้ว หลี่เหยามองตามหญิงสาวที่กำลังจะเดินผ่านตน ในใจเกิดความโกรธเกรี้ยวจนสติขาดผลึง โดยไม่ทันรู้ตัว ก็เผลอเอื้อมมือไปผลักอีกฝ่าย หมายจะขัดขวางไม่ให้เดินผ่านไปได้ แต่เพราะลืมตัวจึงเผลอใส่พลังปราณลงไป จากเพียงต้องการรั้งไม่ให้เดินต่อ จึงกลายเป็นผลักฝ่ายนั้นถอยหลังไปหลายก้าว จนชิดขอบสะพาน ไปเสี่ยเหมยถูกผลักอย่างแรงจนไม่อาจทรงตัว ใบหน้างดงามฉายแววตระหนก เมื่อร่างถอยไปชิดขอบสะพานเตี้ยจนหงายหลัง ก็ไม่คิดอะไรอีก ได้แต่ห่วงลูกในท้อง รีบโอบประคองหน้าท้องตนเอาไว้ ปล่อยร่างให้ร่วงลงไปในผืนน้ำ ตู้ม สายน้ำเย็นเฉียบเพราะเพิ่งผ่านพ้นฤดูหนาว ไม่นานก็ไหลเข้าจมูกและปากจนสำลักออกมา ไปเสวี่ยเหมยพยายามแหวกว่ายขึ้นสู่ด้านบน จนศีรษะพ้นน้ำในที่สุด แต่เพราะชุดรุ่มร่ามตัวหนาดูดซับน้ำเข้าไป จึงทำให้หนักขึ้น หญิงสาวดิ้นรนอยู่ในน้ำด้วยความอดทน ใกล้หมดแรงขึ้นเรื่อยๆ คุณหนู อาจิงตกใจจนเผลอตะโกนเรียกผู้เป็นนายแบบเดิม อยากกระโดดลงไปช่วย แต่นึกได้ว่าตนว่ายน้ำไม่เป็น จึงรีบวิ่งลงไปด้านล่างสะพาน เดินลุยน้ำเย็นเฉียบจนหนาวสั่น พยายามเข้าไปหานายหญิงด้วยความร้อนรน แต่เพราะรีบร้อนกลับก้าวพลาด ร่วงลงในจุดที่ลึกจนทรงตัวไม่ถูก ว้าย นายหญิงตกน้ำ ช่วยด้วย สาวใช้เห็นนายหญิงร่วงลงน้ำ ต่างตะโกนร้องด้วยความตกใจ แต่เพราะน้ำเย็นจัดและพวกนางว่ายน้ำไม่เป็น จึงไม่มีใครกล้ากระโดดลงไป หลี่เหยามองร่างที่ลอยอยู่กลางลำธารด้วยแววตาตื่นตระหนก ได้แต่ยืนนิ่งทำอะไรไม่ถูกชั่วขณะ นางแค่ต้องการหยุดอีกฝ่าย ไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนี้ ตงฟางหงจิ้นได้รับแจ้งจากสาวใช้ของภรรยา ว่านางเจอกับหลี่เหยา จึงรีบออกจากตำหนักพุ่งตรงมายังสวนกลาง โดยมีคนสนิทตามมาติดๆ พอมาถึงก็เห็นร่างภรรยาอยู่ในผืนน้ำเย็นเฉียบ ใจพลันล่วงลงตามอีกฝ่าย ดวงตาสีอำพันเบิกกว้าง ก่อนจะรีบกระโดดลงไป ว่ายน้ำผ่านหน้าอาจิงไปอย่างรวดเร็ว เห็นร่างบางเริ่มหมดแรง กำลังจะจมลงใต้น้ำ ก็รีบพุ่งเข้าไปหา ตวัดวงแขนแกร่งโอบประคองอีกฝ่ายเข้ามาแนบอก แคกแคกแคกไปเสี่ยเหมยสำลักน้ำจนแสบจมูก พยายามตีวงแขนพยุงตัวเองจนหมดแรง ขณะกำลังจะจมลงใต้น้ำ ฉับพลันนั้นก็มีแขนแข็งแกร่งโอบกอดนางไว้แน่น ร่างเล็กรีบตะกายกอดรอบคออีกฝ่าย เกยหน้าลงบนไหล่หนา ขณะสำลักน้ำไม่หยุด ดวงตาแดงก่ำสั่นไหวด้วยความหวาดกลัว ไม่เป็นไรแล้วคนดี สามีมาช่วยแล้ว ตงฟางหงจิ้นลูบหลังหญิงสาวที่ตัวสั่นไม่หยุด เอ่ยปลอบด้วยน้ำเสียงสั่นพร่าไม่ต่างกัน ส สามีมาแล้ว พอไปเสี่ยเหมยรู้ว่าผู้ที่มาช่วยคือคนรัก นางพลันโล่งใจ เอ่ยด้วยน้ำเสียงยินดีติดจะสั่นเครือเล็กน้อย สองแขนกระชับกอดรอบลำคอแกร่งแน่นขึ้น ตงฟางหงจิ้นกอดภรรยาไว้แน่น และพาขึ้นฝั่ง บนฝั่งนั้นหลี่จินได้ช่วยอาจิงขึ้นมาก่อนแล้ว เขายังคงยืนรอนายหญิงด้วยแววตาเป็นกังวล เมื่อเห็นนายท่านอุ้มภรรยาขึ้นมายืนบนฝั่งสำเร็จ อาจิงก็รีบนำเสื้อคลุมมาให้เขา ตงฟางหงจิ้นวางภรรยาลงกับพื้น ก่อนจะห่อเสื้อคลุมไว้รอบร่างบางอย่างนุ่มนวล จากนั้นก็ตวัดอุ้มนางขึ้นแนบอกอีกครั้งไปเสี่ยเหมยหนาวจนตัวสั่น ซุกร่างเข้ากับอกสามี ดวงตาสีอำพันวาวโรจน์ ขณะมองคนที่ยังยืนอึ้งอยู่บนสะพาน พลันนั้นอากาศรอบกายเริ่มหนักอึ้ง พริบตาเดียวสะพานหยกแข็งแรงกลับแตกละเอียดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เศษซากของสะพานร่วงลงน้ำในทันใด รวมถึงร่างคนที่ยืนอยู่ด้วยเช่นกัน กรี๊ด สาวใช้ที่ยืนอยู่ริมลำธารต่างกรีดร้อง เมื่อท่านหญิงหลี่เหยาและสาวใช้คนสนิทร่วงลงลำธาร แคกแคก หลี่เหยาพยายามว่ายขึ้นสู่ผิวน้ำ พอขึ้นมาพ้นน้ำ กำลังจะสูดหายใจ กลับเหมือนมีแรงมากดร่างนางจมลงใต้น้ำครั้งแล้วครั้งเล่า หญิงสาวสำลักน้ำที่ไหลเข้าจมูก รู้สึกว่าใกล้จะหมดลมหายใจเข้าไปทุกทีหลี่จินเห็นนายท่านกำลังจะฆ่าน้องสาวต่างมารดา ก็ไม่อาจใจแข็งทนมองอีกฝ่ายตายต่อหน้าได้ รีบหันไปหาร่างสูงที่ยืนแผ่พลังปราณทรมานคนในลำธาร พลางเอ่ยขอร้องอีกฝ่าย นายท่านได้โปรดไว้ชีวิตนางด้วย ตงฟางหงจิ้นตวัดดวงตาวาวโรจน์ไปยังคนสนิท หลี่จินถูกแรงกดดันโจมตีจนเหงื่อผุดซึมทว่าก็ไม่ยอมแพ้ พยายามเงยหน้าสบตาอีกฝ่ายด้วยแววตาขอร้อง ขณะที่ชายหนุ่มทั้งสองยังจ้องตากันอยู่ โดยไม่มีใครล่าถอย หลี่เหยาที่ยังคงถูกพลังปราณกดร่างลงจมใต้น้ำครั้งแล้วครั้งเล่า ใกล้จะหมดสติเต็มที่ ฮัดชิว ไปเสี่ยเหมยที่ซุกอกสามีหนาวจนตัวสั่น จามออกมาท่ามกลางความอึดอัด ก่อนจะเงยใบหน้าซีดขาวขึ้นจากอกกว้าง เอ่ยด้วยน้ำเสียงอ่อนแรง สามี ภรรยาหนาว ตงฟางหงจิ้นก้มมองภรรยาด้วยแววตาห่วงใย พลันหยุดปล่อยปราณกดดันทรมานคนทันที หลี่จินที่เห็นดังนั้น ก็รู้ว่านายท่านไว้ชีวิตน้องสาวตนแล้ว จึงรีบค้อมศีรษะขอบคุณ ก่อนลงไปช่วยหญิงสาวขึ้นจากน้ำ องครักษ์ชายที่ยืนอยู่ไม่ไกลเองก็ลงไปช่วยสาวใช้ของนางขึ้นมาเช่นกัน ประมุขหุบเขาโลหิตไม่สนใจคนพวกนี้อีก ตอนนี้สิ่งสำคัญที่สุดคือร่างกายภรรยา ชายหนุ่มหันตัวไปเตรียมเดินกลับตำหนัก ก่อนจากไปยังฝากคำพูดเย็นเยียบให้หญิงสาวที่คุกเข่าสำลักน้ำบนพื้น อย่าคิดว่าเรื่องนี้ข้าจะจบง่ายๆ ตระกูลหลี่ต้องรับผิดชอบ พูดจบก็เดินจากไปทันที ถังซีเห่าและสาวใช้จากตำหนักลู่จิ่วเดินตามผู้เป็นนายไปติดๆ หลี่เหยาถูกน้ำเสียงและแววตาเย็นชาโจมตี พลันรู้สึกหวาดกลัวจนตัวสั่น ไม่กล้าเงยหน้าขึ้นมองอีกฝ่ายแม้แต่น้อย ขอบคุณนายท่านที่เมตตา หลี่จินน้อมส่งจนร่างสูงเคลื่อนกายลับไป ก่อนจะพยุงหลี่เหยาขึ้นจากพื้น หันไปสั่งสาวใช้ของน้องสาวเสียงเข้ม รีบพานางกลับเรือนไปเสีย แจ้งเรื่องที่เกิดขึ้นกับท่านผู้อาวุโสด้วย จะเจ้าค่ะ เหล่าสาวใช้รีบเข้ามาประคองร่างสะบักสะบอมของท่านหญิงหลี่เหยา พาออกจากวังหยกไปทันที หลี่จินมองตามอีกฝ่ายไปด้วยแววตาเคร่งเครียด เมื่อกลับถึงตำหนักลู่จิว เหล่าสาวใช้จึงเร่งเปลี่ยนชุดเปียกชุ่มออกจากตัวเจ้านายทั้งสองอย่างรวดเร็ว แม้อากาศจะเริ่มอุ่นขึ้น แต่ยังคงหนาวเย็นไม่น้อย หากปล่อยให้ตัวเปียกนานอาจป่วยไข้ได้ ไปเสี่ยเหมยที่เปลี่ยนชุดแล้ว ถูกพามานอนซุกกายบนเตียงอุ่น นางอ่อนเพลียหนาวสั่นจนหลับไป ท่านหมอซึ่งมีหน้าที่รักษาเหล่าประมุขและผู้มีอำนาจของวังหยก ถูกเรียกเข้ามาตรวจอาการนายหญิง ชายชราตรวจชีพจรบนข้อมือบางอย่างละเอียด ก่อนจะถอยออกมายืนรายงานประมุขที่นั่งตรงหัวเตียง คอยลูบผมกล่อมภรรยา เรียนท่านประมุข นายหญิงถูกไอเย็นจัดจากน้ำในลำธาร ทำให้ร่างกายอ่อนเพลีย และอาจมีไข้เล็กน้อย ส่วนทารกในครรภ์ล้วนปลอดภัยดีทั้งคู่ ข้าจะจัดเทียบยาลดไอเย็น และยาบำรุงครรภ์ให้ขอรับ ตงฟางหงจิ้นครางรับในลำคอ ดวงตาสีอำพันยังคงจดจ้องใบหน้าซีดของภรรยา ก่อนจะตะหงิดใจกับคำพูดท่านหมอ ใบหน้าหล่อเหลาเงยขึ้นเอ่ยถามด้วยความไม่แน่ใจ ทั้งคู่หรือ หมอชราค้อมกายตอบด้วยน้ำเสียงมั่นใจ ขอรับ ยินดีกับท่านประมุขด้วย ทารกน้อยในท้องเป็นฝาแฝดและแข็งแรงดีทั้งคู่ ดวงตาสีอำพันสั่นไหว ก้มมองหน้าท้องนูนใต้ผ้าห่มหนา ก่อนจะเอื้อมมือไปวางบนครันของภรรยา มองใบหน้างดงามที่ยังคงหลับพริ้มด้วยแววตาดีใจท่วมท้น หลังจากแจ้งเทียบยาและบอกข้อระมัดระวังเรียบร้อย หมอชาราจึงขอตัวกลับ ตงฟางหงจิ้นมองใบหน้างดงามที่ยังคงหลับไหล หันไปสั่งอาจิงที่เปลี่ยนชุดแล้วเช่นกัน เด็กสาวคอยยืนอยู่ข้างเตียงไม่ห่าง ดูแลนายหญิงให้ดี หากนางฟื้นเมื่อไหร่ให้คนไปแจ้งข้า อาจิงพยักหน้า เจ้าค่ะ ชายหนุ่มกดจูบบนหน้าผากเนียนด้วยความอ่อนโยน ก่อนจะขยับกายลุกขึ้นเดินออกจากห้อง โดยมีถังซีห่าวตามออกไป เมื่อเข้าไปในห้องทำงาน ภายในห้องก็มีแขกมายืนรออยู่ก่อนแล้ว ผู้อาวุโสหลี่ที่ทราบเรื่องจากสาวใช้ของหลานสาว พลันหน้าซีดเผือดแทบล้มทั้งยืน แม้จะเรียกว่าผู้อาวุโส แต่อำนาจเบ็ดเสร็จในหุบเขาล้วนอยู่ที่ประมุขเพียงผู้เดียว ประมุขทุกรุ่นต่างโหดเหี้ยมเด็ดขาด ไม่เคยเห็นแก่ผู้ใด โดยเฉพาะตงฟางหงจิ้นผู้ทะนงตนว่ามีพลังเหนือกว่าประมุขทุกรุ่น บัดนี้หลานสาวตนกลับทำร้ายนายหญิงคนสำคัญของประมุข ตระกูลหลี่ยังจะรอดพ้นไปได้อีกหรือ เมื่อคิดหาทางไม่ได้ ผู้อาวุโสหลี่จึงเร่งเข้ามาพบหลานชาย ผู้มีเชื้อสายของประมุขรุ่นก่อน หวังให้อีกฝ่ายช่วยเหลือ ตงฟางหลี่เฉินทราบข่าวจากคนสนิทอยู่ก่อนแล้ว ใบหน้านุ่มนวลฉายแววเหยียดหยามหลานสาวผู้โง่เขลาที่ไม่รู้จักวางแผน ใช้อารมณ์จนสร้างเรื่องราวใหญ่โต แต่เพราะตระกูลหลี่ยังคงมีประโยชน์กับตนอยู่ จึงรับปากว่าจะช่วย สุดท้ายทั้งคู่ก็เดินทางมายังตำหนักลู่จิว หลี่จินที่เปลี่ยนชุดเรียบร้อยยืนอยู่ด้านหลังโต๊ะทำงานนายท่าน ด้วยท่าทางสงบ ดวงตาสีอำพันเหลือบมองบุคคลในห้อง ใบหน้าหล่อเหลามืดครึ้ม ประมุขหุบเขาก้าวเดินไปนั่งหลังโต๊ะทำงาน ถังซีห่าวเดินไปยืนประจำตำแหน่งด้านหลัง คารวะท่านประมุข มาหาข้าครั้งนี้ คงมีคำตอบที่น่าพอใจใช่หรือไม่ ผู้อาวุโสลีดวงตาสีอำพันทอแววเย็นเยียบ ขณะมองผู้อาวุโสลี ชายชาราถูกดวงตาคู่นั้นกดดันจนเหงื่อผุดซึม รีบเอ่ยชี้แจง เรียนท่านประมุขหลานสาวของข้าขาดสติเผลอทำร้ายนายหญิงอย่างไม่ตั้งใจนางถูกท่านสั่งสอนจนจับไข้ป่วยหนักข้าเองก็สั่งลงโทษนางด้วยการกักบริเวณแล้วหวังว่าท่านประมุขจะเมตตาตระกูลหลี่สักครั้งตงฟางหงจิ้นแค่นหัวเราะใบหน้าหล่อเหลาเย็นชา ฮึแค่กักบริเวณจะเพียงพอกับโทษของนางได้อย่างไรอย่างน้อยควรตัดมือที่ผลักภรรยาข้าจนร่วงลงน้ำทิ้งไปเสีย จะได้ไม่เอาไปทำร้ายผู้อื่นอีก
ผู้อาวุโสหลี่ได้ยินประโยคโหดเหี้ยมจากอีกฝ่าย พลันทรุดกายลงคุกเข่า เอ่ยขอร้องด้วยน้ำเสียงร้อนรน
ท่านประมุขโปรดเมตตาหลานสาวข้าด้วย
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ